ผสมเกสรไป3ดอกนะคะ ปรากฏว่า1สัปดาห์ผ่านไปแล้วมาลุ้นกันนะคะ อย่างดอกนี้ไม่ติดเลย ถ้าแบบนี้ก็เหี่ยวไปเลยนะคะ ต้นนี้ติดบ้างไม่ติดบ้างได้นิดหน่อย นี่มองเห็นไหม รู้สึกว่าฝนตกหนักก็ค่อนข้างจะเกิดเชื้อราดำนะ นี่แม่ใหญ่แอกบ้านสวนลองเพาะลองดู แล้วมา ดอกนี้รู้สึกว่าจะติดแล้ว อันนี้สมบูรณ์เลยนะคะ แบบนี้ สังเกตได้ยังไงคะ นี่เกสรตัวเมียจะอวบ นะคะ แล้วก้านเขาก็จะแข็งชู อันนี้ก็แข็งอยู่ แต่ว่าได้ไม่เยอะ สงสัยตอนผสมเกสรแม่ใหญ่แอกทำมือหนักไปหน่อยนะ พู่กันแตะแตะแตะหนัก อันนี้ ไม่ได้เลยไม่ติดเลยนะคะ วันที่ผสมฝนตกแรงเกินไปเลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาทิ้งไปถ้าแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูผู้ชมเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ นี่ ใบหายหมดเลย บอนสีมันแช่น้ำนะคะ มันแช่น้ำที่หลายๆคนถามว่าทำไมใบมันไหม้มันอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าปล่อยให้แช่น้ำนานๆ ใบก็จะหายไปแบบนี้ กระถางนี้ที่อยู่ได้เนื่องจากว่าหัวเขาแก่จัดแล้วนะคะ หัวเขาแก่จัดแล้วเราก็ปล่อยเอาไว้ ก็คิดว่าจะเอาไว้แบบ ให้เขาขึ้นมาเองนะคะ จะไม่ขุดอะไร เพราะว่าอันนี้เอาไว้ทำฟอร์มกอเลยนะคะ หัวแก่จัดเห็นไหม ยอดบอนมาเพียบเลย หลายหน่อมากเลยนะคะ อันนี้จะไม่ทำอะไรนะ มันอยู่ใต้ชายคา คืออยู่นอกชายคาน่ะ ฝนตกทีไรก็แช่น้ำ แล้วหน้าฝนเราไม่ได้เอาที่รองออกเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาทำให้รากเน่า ทีนี้ พอรากเน่าไปสักระยะหนึ่ง ก็ฟื้นตัวขึ้นมา พอฟื้นตัวขึ้นมาก็เกิดหน่อแบบนี้ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมชมดูว่า ใครที่เกิดปัญหาแบบนี้อย่างแม่ใหญ่แอกบ้านสวนบ้าง อยากจะแก้ไหม แม่ใหญ่แอกไม่แก้นะคะ จะปล่อยไว้แบบนี้ก็ เดี๋ยวเขาจะเกิดขึ้นมาสวยเองนะคะ เนี่ย เราก็จะได้บอนฟอร์มกอใหญ่มาก ถ้ามีดินเปลี่ยนนะคะ แล้วมีดินเปลี่ยนก็ลื้อๆออกก็ได้นะคะ แต่แม่ใหญ่ไม่เปลี่ยนนะวันนี้เพราะว่ามันไม่มีดินช่วงนี้ฝนตก ถ้าจะไปกวาดเอาใต้ร่มไม้ มันก็ยังชื้นอยู่ นะคะ ต้องรอให้ แดดออกสักหน่อยเขากวาดมาตากแห้งก่อนแล้วค่อยเอาเปลี่ยนได้ แบบนี้ก็ปล่อยวันนี้ไว้ไม่ตายค่ะ หัวแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาชมบอนสีต้นเล็กๆที่เพาะเอาไว้เนี่ย อันนี้ ไม่แน่ใจชื่ออะไรบางอย่างมันก็เยอะก็จำไม่ได้เนี่ยเมืองฉิมพลี นะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็เจอปัญหาใบเหลืองมา มันไม่ต้องตกใจนะเราก็เด็ดทิ้งไปเลย นี่ เด็ดทิ้งไปเลยเขาไม่ได้เน่านะคะเนี่ย ก็คือใบเหลืองไปตามธรรมชาติของเขาเอง ใบดกอยู่นะเลี้ยงนอกตู้ยังดกขนาดนี้ ถ้าอยากให้หัวโตเร็วใหญ่ไวนะคะก็เลี้ยงเอาไว้ถ้ามันใบดกๆมากก็เอาไว้ให้มันเหลือจัก3 ใบหรือ4 ใบก็ได้นะคะนี่แม่ใหญ่เด็ดออกหมดเลยนะนี่ ใบเหี่ยวอันนี้เขาไม่มีปัญหา นี่ปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อรา อันนี้เอามาเพาะใหม่ หัวมันอยู่ในนี้ยังไม่เกิดนะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปหาชื่อดูชื่อใหม่เนี่ย ก็เลี้ยงเอาไว้แบบนี้แหละสวยดีนะคะ ชื่อมันต้องปักไว้อันนี้พรเจ้าสัวนะคะ มันยังไม่ทันได้ด่างเท่าไหร่ เดี๋ยวนะดูใบนี้ด่างมา นิดหน่อยเองนี่ไงกำลังเหลืองมา นี่บางใบก็เหลือง อันนี้ก็ปลายใบ เอาออก ใช้มือเด็ดก็ได้กรรไกรหนีบก็ดีนะคะโอ้เหนียวมากเลยนะคะเนี่ยถ้าเอาออกเราก็ไม่เห็นสีดำๆนะคะ เดี๋ยวดู อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวให้ดู จำชื่อไม่ได้แล้วทวีลาภ เลี้ยงเยอะก็เลยจำไม่ได้ก็ดูป้ายนะคะ อันนี้ก็สวยนะเข้มดี เนี่ย อัสดง นะคะ นี่ อันนี้อะไร รวยล้นฟ้าไทย รวยล้นฟ้าไทยเนี่ยได้ต้นเดียวนี่แหละนะคะ มีแต่รวยล้นฟ้าจีนนะคะ มาดู ตรงนี้ อันนี้บอนใบไผ่ เห็นไหมใครไม่รู้จักบอนใบไผ่นะบอนสีใบไผ่อันนี้ รอเลี้ยงไปเรื่อยๆให้เขากัดสีว่าจะเปลี่ยนกระถางยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะถ้าเปลี่ยนกระถางจะโตเร็วนะได้ต้นเดียวทั้งสวนนะคะได้จากการเพาะเมล็ดแม่ยายแอ๊กชอบนะ หาบอนสีที่แปลกๆไว้ในสวนอันนี้คุณหญิงเปลี่ยนกระถางไปวันก่อนนะคะ ยอดใหม่มาสั้นเลยเนื่องจากว่า เขาชะงักการเจริญเติบโตนิดหนึ่งก็ พอเอาไว้เอาเปลี่ยนกระถางแล้วไม่ได้เอาออกจาก ไม่ได้เอาเข้าร่มเลยนะอยู่ตรงนี้แหละแสงแดดส่องถึงจ้าเลยนะ แม่ใหญ่ไม่มีตู้หรอกนะ วางไว้ นี่องคุลิมานจำได้ชอบด้วยนะ เดี๋ยวเอาออกมาดูเนี่ย ได้4ใบ น่าจะเปลี่ยนกระถางให้แล้ว ใหญ่เกิน อันนี้ถ้าใบกัดสีขนาดนี้นะคะ ถือว่าหัวใหญ่แล้วนะ หัวมันแก่แล้ว อันนี้ก็รุ่นเดียวกันโดนอะไรกัดนะไม่ทราบ เนี่ย ฝนเนื่องจากฝนมาแล้วก็โดน ศัตรูกัดนี่ไง ตัวแมลง โอ้ยเจอแล้วนี่ไง ตัว ศัตรูพืช ถ้ามีนิดเดียวเองนี่กำจัดเลยนะคะ ไม่ต้องไป กลัวเนี่ย จัดการเลยเอาออกทิ้งไป ไม่งั้น เขามากัด ถ้าไม่เปิดดูนะคะ ถ้าไม่เปิดดูก็เป็นแบบนี้แหละเห็นไหม มานอนอยู่ทำรังอยู่เลยนะ แมลงสาบตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ แมลงสาบตัวเล็กๆนี่ใครไม่รู้จักหัวใจมังกร แม่ยายแอกเอามาเลี้ยงคู่กันกับ อะไรนะเนี่ย นี่เหมือนกันไหมเดี๋ยวจะให้เทียบดูใกล้ๆกัน ไม่ได้ทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะ แต่เอาให้ชมนะคะ ให้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆไปนะคะเลี้ยง อันนี้คือหัวใจมังกรนะ อย่าหลงผิดนะคะ หลายคนไปซื้อ เขาเสียบป้ายผิดปักป้ายผิดมานี่อันนี้หัวใจมังกร อันนี้องคุลิมานแม่ใหญ่เอามาเลี้ยงเป็นพี่น้องกันนะคะเนี่ย เอามาเลี้ยงคู่กันมีหลายกระถางอยู่ แต่อยู่ตรงนี้มีแค่นี้ นี่หลอดใหม่มาก็แดงเริ่มกัดสีแล้ว เอาเลี้ยงไว้บอนโบราณมันสวยดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยบอนสมัยใหม่ บอนด่างๆทั้งหลายอะตามไม่ทันหรอกค่ะแล้วก็เลี้ยงยากแม่ใหญ่แอกลองเลี้ยงแล้ว นะคะอยู่อีกโซนหนึ่งบอนด่างทั้งหลายนะคะ อ๋อเดี๋ยวจะให้ดู รวยล้นฟ้าไทยกับ รวยล้นฟ้าจีนนะคะเดี๋ยว เอามา ยกมาให้ชมใกล้ๆอะเดี๋ยววางด้วยกันนี่แหละนะคะ นี่ ไม่ได้เลี้ยงในตู้เดินมาก็ได้ชมเลยนี่ใบเขาเอาออกเลยนี่ ยังว่างจะเปลี่ยนกระถางให้ดูนะคะ หอยมาแล้วนะ หอยมานี่ รวยล้นฟ้าไทยอันนี้รวยล้นฟ้าจีนนะคะ แม่แยกได้มาตอนนั้นเห็นว่าชื่อเพราะก็เลยซื้อเข้ามา ก็มาเลี้ยง แต่รวยล้นฟ้าจีนนี่ทนมากเลยนะคะทนกว่ารวยล้นฟ้าไทยนะคะเท่าที่เลี้ยงเนี่ย ออกใบใหม่ออกหน่อใหม่มาแล้วแตกหน่อเร็วๆนะแล้วทนนี่แหละที่แม่ใหญ่แอก ถ่ายภาพให้ดูเป็นประจำไอ้ตรงแดงแดงอ่ะเลี้ยงหน้าแล้งแดดร้อยฝนร้อยอ่ะตากแดดจริงๆนะคะรวยล้นฟ้าจีนนี่รวยล้นฟ้าไทยนี่แม่ใหญ่แอ๊กยังจะเอาเข้าร่มเขายังบอบบางกว่าเนี่ยเห็นความแตกต่างนะ ก้าน สังเกตดูรวยล้นฟ้า ไทยนะคะก้านเขาจะเกลี้ยงกว่านะคะไม่ด่างเท่าไหร่ แต่รวยล้นฟ้าจีนนี่ก้านเขาจะเขียว แล้วก็เป็นด่างๆนะคะ เป็นลายพูดง่ายๆนี่สวยไปอีกแบบนะคะ กระดูกเขากระดูกก็ดูเหมือนไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย แต่ส่วนมากจะเน้นกระดูกเขียวมากกว่าเขาก็มีลายสวยดีนะคะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันรวยล้นฟ้าจีนนี่ยังไม่ได้กัดสีเลยแต่ถ้ากัดสีหน้าแล้งนะคะ เดี๋ยวจะสวยตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางไว้ชมหน้าแล้งนะคะ เอาไว้ทำ ต้นตั้งแม่นะคะแม่ใหญ่ตั้งใจเลี้ยงแล้วขยายไปเรื่อยให้มันได้เยอะๆนะคะมันได้เยอะแล้วเราก็มายืนมามองมาชมนะคะ อันนี้กวนอูนะ กวนอู กวนอูอันนี้หนุมานนะคะหนุมานสวยอยู่ หนุมาน นะวันนี้ แม่ใหญ่คงขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ